Model Year สองพันยี่สิบสอง คันสุดท้ายในโชว์รูม หมดแล้วหมดเลยนะ ไม่มีแล้วนะ คันนี้มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็น Select four Wheel Drive ทู ด้วยนะ ของ Mitsubishi เนี่ยนะคะสำหรับระบบเอ่อสี่เนาะต้องบอกว่าสี่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็มมิก้าเรซซิ่ง นะคะ วันนี้นะคะ เอ็มมิก้านำในส่วนของเจ้าตัว All New No ไม่ใช่ All New เราลบ All New ไปก่อนนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เขาเป็น มิตซูบิชิ ปาเจโร่สปอร์ต จี ที Premium ตัวปี สองพันยี่สิบสาม จี ที Premium ขับเคลื่อนสี่ล้อไม่มีแล้วนะ แต่ ยี่สิบสอง ยังมีอยู่ก็คือคันนี้คันสุดท้ายนะคะ ซึ่งเจ้าตัว มิตซูบิชิ ปาเจโร่สปอร์ต นะคะ โฟร์ wheel รุ่นนี้เนี่ยก็จะขายในราคา หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ซึ่งเป็นสีขาวมุกเหมือนคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวรถนะคะ แน่นอนตัวท็อปเนี่ยก็จะมาพร้อมกับออปชันที่จัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฟฟ้าที่มาคู่หน้า นะคะ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะของ Mitsubishi นะคะ จะเป็นในส่วนของตัว Super Select four Wheel Drive ทู นะคะ ก็คือในส่วนของโหมด ซี เอช เนี่ยนะคะ สามารถขับขับขับเปอร์เซ็นต์ สามารถขับความเร็วนะคะ โดยไม่มี limit ละกันเนาะนะคะขึ้นอยู่กับลูกค้าจะเหยียบเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวถ้าเราใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อแน่นอนนะคะ รถก็จะมีอัตราการสิ้นเปลืองเยอะขึ้นนะคะ Wireless Charger มีมาให้นะคะ Diff Lock มีมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ที่เป็นมัลติมีเดียนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ได้ใช้งานง่ายมากนะคะ ช่องเสียบสายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ หรือในส่วนของ ยู เอส บี A และ ยู เอส บี C นะคะ เชื่อมต่อจากโทรศัพท์ได้เลยนะคะ เชื่อมต่อจากมือถือได้เลยนะคะ เบาะไฟฟ้าอย่างที่บอกนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะคะ ตัวเบาะตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวสีที่เป็นสี ดำออกแบบน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะคะ เดินได้เป็นในส่วนของตัวสี สีสีเทานะคะอ่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสี่ก้านอยู่แล้ว มีเฉพาะใน Pajero Sport และ Mitsubishi Triton นะคะ หนูเหยียบ เหยียบให้พี่เอ็มหน่อยดิ โอเค อ่ะ โอเค ต่อนะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับในส่วนของตัว พวงมาลัยนะคะ ที่เป็นในส่วนของพวงมาลัยสี่ก้านแบบนี้นะคะ ซึ่งพวงมาลัยก็เชื่อมต่อได้ หลายอย่างนะคะ เกี่ยวกับในส่วนของตัวรถนะคะบลูทงบลูทูธนะคะ ก็ใช้ในส่วนของพวงมาลัยได้เลยนะคะ มีในส่วนของตัวระบบที่เป็น Adaptive Cruise Control ให้นะคะ วัดระยะในส่วนของตัว เซ็นเซอร์ให้นะคะ รุ่นนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันอย่างที่บอกนะคะ เซ็นเซอร์หน้าสี่เซ็นเซอร์หลังสี่นะคะ รวมทั้งหมด แปด จุด แล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องรอบคันด้วยนะคะ พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ตัวมาตรวัดนี่นะคะ มาตรวัดที่เป็นในส่วนของตัวดิจิตอลหน้าจอขนาด แปด นิ้วไฮโซโก้เก๋แน่นอนนะคะ หล่อไหมนะคะแอร์แบ็กไม่ต้องพูดถึงนะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีแอร์แบ็กทั้งหมด เจ็ด ลูกเป็น ม่านนิรภัยด้วยนะคะ กระจกของเขาตรงนี้นะ ตัดแสงนะคะ เวลาเราขับกลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะคะ ไฟข้างหลังเนี่ยแยงตาเนี่ยไม่ต้องกลัวหน้ามืดนะ ตัวนี้มีให้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยนะคะ เป็นในส่วนของแบบอัตโนมัตินะคะ เปิดปิดอัตโนมัติเลย รวมไปถึงไฟหน้านะคะ ไฟหน้าก็เปิดปิดแบบอัตโนมัติ ที่สำคัญไฟหน้าเขาเนี่ยเป็นในส่วนของตัวโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วก็ไฟ daylight เป็นไบซีนอน แอล อี ดี นี่ หล่อเกินนะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับในส่วนของตัวล้อนะคะ ล้อที่ติดตั้งมาจากโรงงานก็จะเป็นล้อขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นยาง Toyota นะคะ ซีรีส์ที่ใส่ให้นะคะ ดูไฟหน้านะคะ ตัวนี้ นะคะ รุ่นนี้อย่างที่บอกนะคะว่าไม่ใช่โมเดล สองพันยี่สิบสาม เนาะ กระจังหน้าเขาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวสี เทาแบบนี้เลยนะคะ Daylight นะคะ แจ่มแจ้งแดงแจ๋นะคะ อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เอ็มก็จะบอกนะคะในส่วนของตัวโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรุ่นนี้นะคะ พิเศษนะคะรุ่นลูกค้านะคะที่จองและก็ออกรถกับเอ็มมิก้านะคะ คันนี้คันสุดท้ายนะคะ ส่วนลด สองแสน แต่มีเงื่อนไขเงื่อนไขเป็นแบบไหนให้โทรถามเอ็มมิก้า ศูนย์ เก้า สี่ แปด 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 หก แปด ห้า หก อย่าลืมนะคะ ไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องเอ็มมิก้าเรซซิ่งด้วย อีกหนึ่งฟังก์ชันยังไม่ได้ ทำให้ดูเลย ฟังก์ชันนะคะของเจ้าตัวอ มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ต นี่จ้ะ ประตูท้ายไฟฟ้า จริงๆแล้วประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยสามารถเตะเปิดเตะปิดได้นะนะคะ แต่เราต้องมีในส่วนของตัวกุญแจเนาะในการทำงานของเขา มีนะมีการหนีบให้ เห็นไหมคะ นี่สำหรับประตูท้ายไฟฟ้าก็มีการหนีบให้นะ เท่ปะล่ะ มีเฉพาะใน มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ต เท่านั้นนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก่อน จะไป ก็ไปเลย